เอเร ชาแนล สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องนาริตะ ชาแนล ตอนนี้อยู่กับน้องนาริตะ ชาแนล วันนี้ใส่ชุดน่ารักสีเหลืองเหมือนสาวทองทองกวาวอืมทองกวาว ตัวนะพี่น้องสุดเหลืองนะคะวันนี้จะไปมุกดาหารนะคะพี่บายพี่แลนด์เป็นสิไปเลือกกระเบื้อง โภคภัณฑ์ของบ้านนะคะบ้าน กำลังจะเสร็จนะ มันจะเสร็จนะคะ มันกำลังจะเสร็จหรอกพี่น้องมันอยู่ในขั้นตอนที่สีใส่กระเบื้องครับพวก โถส้วมโถหยังนะคะก็เลยไปเลือกว่างั้นแล้วก็จะไปทานข้าวกัน จุ๊บ ตอนนี้หนูก็รออยู่ข้างหลังนะคะรออยู่ข้างหลังเลย ไหนหนูจะนั่งบ่มานั่งนี่แล้ว นั่งตัวไหน นั่งตัวไหนคะ เอาเครื่องผ้าห่มลงไปข้างหลังสันบาดนี้เอาเอาอุ้ย อุ้ย เช้ากินนม กินนมตาอะไรกินนมตา หมี หมี หรือกินนมตาหมู ตาหมู ตากินนมรสอะไร เหมือนพี่น้องเพื่อนเรียนอยู่ข้างหลังค่ะ ตากินนมรสอะไรนมตาหมู หมูเอ้ยหมู อันนี้ก็รอพ่อกับแม่หนูมาขึ้นรถนะคะ นมตาหมูจ้ะ เออแล้วเบิ่งชุดเพื่อนพี่น้อง ว่าน่ะ กินตูดก้นกันนะ กินตูดตนตะนะ หมดเอาเอา เอา <laughs> กองดักนอนความกินนมก็ได้บัน จะไปทานข้าวที่โอชิเน่มุกดาหาร หนูก็จะไปกินข้าวกับแซลมอน แซลมอนต้มซีอิ๊วตัวบันนี้หนู อุ้ยปุ่นน่ะปุ่นน่ะปุ่นน่ะ อืม จ๋าจ๋า จ๋าจ๋าจ๋า เอ้ยแม่เฒ่าเอ้ยเห็นหยังเนาะปุ่นน่ะ แม่เฒ่าเอ้ยเห็นหยังเนาะ วันตูดตี วันทูตีจ๋า ว่าวยังบุพี่น้องว่าวยังบุอะไรคะ หึอ๋อรถข้างหลังข้างหลัง โอ้แนวแนวนางนูนบอกคุณค่าซีดหนูอยู่เบาะสุดท้ายนะ คาซีด เจ้าตามอะไรกินตูดคนกันนั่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 น อืม <laughs> ว่าจูดี จ้าเอ๋ มันกำลังกินนมพี่น้องอิ่มแล้วใจสิอารมณ์ดียิ้มแห้งๆแล้วบัดใจหน่อย อืม พ่อกับแม่มามาควักดูเร็วๆควักควักกับแม่ดูมามาค่ะเดี๋ยวเร็วค่ะหนูพร้อมแล้ว มาถึงมุกดาหารแล้วจ้า มาถึงมุกดาหารแล้วจ้า เวลาอยู่ในรถก็สิอยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง เปิด YouTube ให้ฟังนะคะไม่งั้นเขาจะไม่อยู่นะคะในรถ นี่มาเล่นพวงมาลัยแล้วก็มาเบิ่ง YouTube แล้วก็เล่นกับน้องตุ๊กตาตา จ้า น้องตุ๊กตาตา ปุ่นหูคักหูคักเพิ่นนะมันเนาะ อุ้ย อุ้ยอย่ากัดเหล็กจ้ะอ่ะจูจุ๊บน้องอืมอืม จุ๊บไอ้ อีแต่สร้างหัก หักหลายตอนนี้พูดหน่อยๆหักหลายตอนนี้ จับตะละลับตับแต่ตับแต่ตับแต่ โอ้ตอนนี้กำลังจะลงรถนะคะคุณแม่บอกว่าลงรถได้มันมีร้านกาแฟให้นั่งรออยู่นะคะอยู่ในโฮมโปร อันนี้โยโฮมโปรมุกดาหารพี่น้องโอเคลงไปกินขนมปังตันดีตัว มาถึงร้านกาแฟแล้วนะคะเราลงมาแล้วตอนนี้เราก็กินรองท้องก่อนนะคะ นายเอกกินมาม่ารองท้องไปหนึ่งครับค่ะกินมาม่ารองท้องไปหนึ่งครับส่วนน้องนาริตะกินขนมปังลูกเกดงับงับอยู่พี่น้องเพิ่นกินขนมปัง หูคักหูคัก คนนี้ยังคือหูแต่ว่าเพิ่นโอ๊ตป้อนป้อนมิกกี้เมาส์ อ๋อป้อนหน้าเร็ว ป้อนหน้าหน่อยจ้า ป้อน กินน้ำเนื้อ กินด้วย กินด้วยปอนน่ะเร็ว บึ้มบึ้มบึ้ม อุ้ยขี่ไปน้ำเพลินบ่บันอุ้ยตัวมือแล้ว <laughs> ลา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 
บอกกล่องแน่
หวานจุดหิวหิวอยู่นู่น นี่แหละ นายตันวะ อืม โอ้ย โอ้ย กินขนมปังลองต้องไปก่อนแล้วไปกินข้าวต่อพูดเหรออู้อู้อู้พูดอะ เอาลูกโป่งบ่โป่งโป่ง โป่งอุ้ยอย่าเดี๋ยวมัวจะคง ไอ้จำอุจ้าอ้าวหัวมุจ้า โอ้มุจ้า ก่อนหน้านี้ขนมปังนี่เนี่ย อืม กินไปกลมกัดแจกรองเท้าอย่างไหนหนูก่อนหน้านี้นี่ อันนี้เหรอ เก่งที่สุดเลย หักเทวะ เอา เอา <laughs> เอามาเยอะๆ โอ้ย เก่งที่สุดเลยตบมือตัวเองหน่อยค่ะตบมือตัวเองหน่อยค่ะเป๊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 ะปะปะปะ อืมหักที่สุดเลย เรื่องกินเรื่องอันนี้เบิ้งจากลักษณะบ่ขี้ที่ของแล้วค่ะพี่น้องนั่นนี่แต่ ข้าวขอกินกับป้อนป้อนตลอด พอมีกี่แพง สิมีกี่แพงของหลินซื่อแต่ว่าอาหารการกินนี่บ่ปานใด ปะ กกกกกกยังไง กกกกก โอ้เจ้าลูกโป่งพี่น้องมันไม่ลูกโป่งมันทั้งหมด มันเหรียญมันสิแตกใส่หนูเลย ปุ้งแตกป้อง อุ้ย โดยเย็นมาเจ้าของตึง หวะหวะเป็นเฮ้ยหูกัก หอมเข้าให้เลย หอมเข้าให้เลย เห็นแล้ว <laughs> ยำจัวจัวเอ้ย เฮ้ยกินงับงับอยู่ไม่ลองกินจริงงับเลย อร่อยไหมคะแซ่บจ้ามาดูแซ่บจ้า แซ่บจ้า แซ่บแซ่บมาเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บจ้าแซ่บจ้า บุ้ยกินจริงจังนี่ดิ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะเขากินจริงจังนะ วายมาเล่นมาเล่นอ่ะเอาทิ้ง เอาทิ้ง นี่ตอนนี้หนูไม่ยอมอยู่ร้านกาแฟใช่ไหมคะ พามาช้อปปิ้งเลยพี่น้องเพิ่นแลนหลินอยู่น้ำแม่เพิ่นสักครู่เพิ่นก็เลย อยากนั่งรถเข็นก็เลยมานั่งก็เลยซื้อของให้เพิ่นหลิน <laughs> ซื้อข้าวคั่วน้ำนะตอนนี้ซื้อกระทะใหม่ด้วยสองใบแล้วก็ตะหลิวสองใบอ่ะผัดผัด ผัดผัดผัดเร็วๆเงินน่ะ อืม ตาหนึ่งจ้องจำหนึ่งจ้องจำถ่ายรูปมาเร็ว โอ้ยเพิ่นมวนหลายโว้ย อาผัดวูจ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 ู เจตาเพิ่นมาเลือกกระเบื้องเอง มาเลือกเครื่องครัวเองเลยค่ะมื้อนี้ค่ะไป ไปค่ะพี่น้อง โอเคคลิปเอเรวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นำมาฝากนะคะมุมน่ารักของน้องเอและน้องนาริตาเวลาออกข้างนอกนะคะพี่น้องโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องเชอรี่ชาแนลขอบคุณและสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>